ส่งงานเหยื่อมันชิบหายนะครับ รำสูตรมันชิบหายใส่กับอะไรก็อร่อยนะครับ รอบนี้ผสมกับไฮเกรดจัมโบ้9951นะครับ แล้วก็ไฮเกรดกุ้ง แล้วก็ กุ้งป่น อันนี้ก็ผลงานพอไปวัดไปวาได้นะครับ แม่น้ำปราจีน ดูไซส์ปลาแต่ละตัวก่อน นี่ ดูไซส์แต่ละตัว น้องเอามาให้ทีแรกนี่นึกว่าไปดักมองมาเนี่ย โอ้โห ดูแต่ละตัว บลักกักเลย อันนี้เป็นปลาแม่น้ำปราจีนนะ อันนี้เป็นปลาแม่น้ำปราจีน โอ้ยยังไม่ตายเลยหามเลย ยังไม่ตายเลยนะครับ อันนี้ หลิวกับสปิ๋วนะ หลิวกับสปิ๋วส่วนใหญ่ปลากินน้ำเช้านะครับ ปลากินช่วงเช้าพอสายๆน้ำเปลี่ยนหัวนี่ก็ปลาก็ช็อตแล้วนะ อันนี้ได้ตอนเช้าสักเกือบหมดนะครับ ได้ตอนเช้าเกือบหมด อ่ะกลัวไม่เชื่อว่าใหญ่อะ ไหน เฮ้ย โลครึ่งเลยเว้ยโล7อ่ะไอตัวใหญ่สุดนั่นนะไอตัวนั้น
โล7 เนี่ย
เออตัวนั้น
ตัวนู้นใหญ่ ดึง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 โล8
โล8มา ส่งเข้าประกวด
เข้าประกวด เล็กกว่าเว้ย แต่ละตัว โล
อันนี้หมายแม่น้ำปราจีนนะครับ
7โล 8
หมายแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ ฝากไว้ด้วยเหยื่อมันชิบหายนะครับ ใส่กับอะไรก็อร่อยนะครับ ใส่กับไฮเกรดจัมโบ้9951 กุ้งป่นไฮเกรดกุ้งนะครับ งานแม่น้ำก็พอได้ตัวอยู่